ผู้พันไก่คะรูปถ่ายล่าสุดอะค่ะผู้พันที่เราได้พระที่เป็นเจ้าอาวาส วัดหลวงพ่อพุทธชินราชนะคะวัดใหญ่ค่ะผู้พัน
นี่
นี่ค่ะมีไหมคะมีอยู่ในนี้ไหมคะ
ที่ได้รูปมาแล้ว
ที่ได้รูปภาพมาล่าสุดนี้ใช่ไหมคะผู้พัน นี่
พระพิษณุบุราจารย์
ไหนคะ พระพิษณุ บุราจารย์นรเทพธรรม
บริหาร
บริหารสังฆปาโมกแพ พากุโล บอกว่าได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ เมื่อพุทธศักราช 2490 นี่เลยทุกคนรูปถ่ายที่เราได้มานะคะ นี่เลยของท่านเลยค่ะทุกคนเมื่อปีพศเท่าไหร่ 2491 ถึง 2515 โอ้โหท่านเป็นเจ้าอาวาสนานมากเนาะ15 ปีบวกอีก 9 ปีเท่าไหร่20 กว่าปี โอ้ทุกคนนี่อันนี้เป็นสมณกิจในพุทธศาสนาทุกคน นี่เป็นเจ้าอาวาส แต่ละปีเนาะโอ้นี่ทุกคน นี่เลยเราก็หาอยู่ว่าพระที่เรารูปถ่ายพระที่เราได้มาเนี่ยท่านชื่ออะไรแล้วก็ท่าน เขาเรียกว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสทั้งหมดกี่ปีทุกคนนี่เลยได้ข้อมูลแล้วค่ะนี่ พระพิษณุบุราจารย์ทุกคนนี่เลย สุดยอดมากๆเลยทุกคนวันนี้มาคุ้มค่า